ใครที่แอบส่องแอบสืบคุณอยู่ ดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างนะคะอาจจะเป็นลัคนาคุณหรือเขาได้ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรระกา นักษัตรกุล ราศีกุม นักษัตรชวด นักษัตรจอ นักษัตรมะแม นักษัตรวอก นักษัตรกระต่าย นักษัตรแมว คุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้นะคะ เป็นไพ่พิเศษ ดูนะคะว่าใครที่แอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ เป็นพลังงานโดยรวม เป็นไวเวอร์ซ่าได้สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะ อัศวินเหรียญ 8ถ้วย 1ดาบ 8ไม้ เด็กดาบ เขาคนนี้นะ คนที่แอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ เขาเคยหันหลังจากความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปแล้ว หรือคุณเคยหันหลังจากเขาไปแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อช่วงเวลานี้นะคะ เขายังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่ คุณเปรียบเสมือนเหรียญเหรียญนี้นะคะ ที่เขาเฝ้าส่อง เฝ้ามอง เฝ้าสังเกตคุณอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะแอบส่องคุณนานแล้วนะคะ ในบางท่าน เขาแอบสืบแอบส่องนะคะ มีความอยากรู้นะคะ ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงนะคะ แล้วพอเขาส่องคุณช่วงเวลาที่เขาส่องคุณนะคะ เขาก็ได้ตกตะกอนทางความคิดของเขาแล้วนะคะ 1ดาบว่าเขาได้มีการตัดสินใจในตัวของเขาเองแล้วนะคะ ว่าเขาอยากจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ เป็น8ไม้นะคะ เพราะว่าเขารู้นะคะว่าคุณคือคนที่หัวใจของเขาต้องการนะคะ ที่จะติดต่อสื่อสาร มาดูนะคะว่าแล้วเขาติดต่อสื่อสารมาหาคุณเพราะเรื่องอะไรนะ ความรู้สึกของเขาที่อยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณเพราะอะไรนะคะ ขอดูพลังงานเขานะคะ The Sun Seven of Pentacles Lover The Lover นะ 8ไม้นะคะ Queen of Cups เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ เพราะว่าเป็น Queen of Cup นะคะ เพราะว่าเขา คิดถึงคุณ เขาหวงแหนคุณนะคะ เพราะว่าคุณคือ คนที่เขารักนะคะ The Lover คุณคือคนที่เขารักนะคะ The Lover นะคะ คนที่เขาเฝ้ารอคอยคุณอยู่นะคะ เขา รอคอยคุณมาเป็นเวลาหนึ่งแล้วนะคะ เวลาเขาแอบส่องแอบมองคุณนะคะ เหมือน อยู่ในช่วงของการ รวบรวมความกล้าที่จะเข้าหาคุณนะคะ เพราะว่าคุณคือ The Sun ของเขานะคะ คุณคือคนที่ให้ความอบอุ่นใจ ให้ความสบายใจ ให้ความสุขกับเขานะคะ เขาจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ8ไม้นะคะ เหมือนอยากจะ มีการพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถเก็บความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ รู้สึกหวงแหน รู้สึก อยากจะ ให้คุณนะคะ อยู่กับเขาคนเดียวนะคะ มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอีกนะคะ กระตือรือร้น รับช่วงต่อ ปกปักรักษา เสน่ห์ดึงดูด ความยุติธรรม ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เขารู้สึกกระตือรือร้นนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากจะทำอะไรให้ชัดเจนนะคะ มีความ อยากจะ มุ่งเน้นมาที่คุณนะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครๆก็เข้าหาเขานะคะ ถึงช่วงเวลาที่เขาจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากจะชัดเจนในความสัมพันธ์ มีการให้และรับที่เท่ากันเสมอภาคกันนะคะ เพราะว่าคุณมีแรงดึงดูดกับเขา คุณอาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะ หรือว่าบุคลิกดี มีเสน่ห์ในสายตาเขา เขาอยากจะดูแลคุณปกป้องคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับนี้ สวัสดีค่ะ